คนที่ใช้โรลออนนานๆครั้งเนี่ยรักแร้เนี่ยจะดำจะดำช้ามากนะครับ อาจจะผ่านไปสักสิบปีก็อาจจะยังไม่ดำครับ ยกเว้นว่าโรลออนที่ใช้เนี่ยคุณใช้หนึ่งสัปดาห์คุณใช้ครั้งเดียวใช่ไหมโรลออนเนี่ยลูกกลิ้งมันล็อกครับ แล้วคุณเวลาที่คุณถูอ่ะคุณไม่ได้ทำให้อ่าลูกกลิ้งมันเคลื่อนไหวอิสระใช่ไหมแล้วคราวนี้ไปถูไปเลยครับแน่นอนต้องออกแรงข่มมากๆครับเมื่อออกแรงข่มมากๆครับแน่นอนอยู่แล้วครับว่าสัปดาห์หนึ่งใช้ครั้งหนึ่งมันคงฝืดมากนะครับดูอาการคิดตามผมนี่ครับ แล้วไปถูครับโดยที่เราไม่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 สนใจลูกกลิ้งเลยไปถูปืดเราต้องการให้มัน spread อ่าสารระงับกลิ่นกายใช่ไหมครับเราก็ต้องถูให้มันแรงครับพอถูครับคือมันไม่ดำจริงครับแต่มันจะถลอกแทนนะครับฉะนั้นก่อนใช้นะครับก็ควรที่จะดูว่าลูกกลิ้งอ่ะมันหมุนคล่องหรือเปล่านะครับและประการถัดมานะครับต้องระวังอีกข้อหนึ่งนะครับถ้าหากว่าลูกกลิ้งเนี่ยเขาไม่เคลื่อนไหวอิสระนะครับก็คือว่าจะทำรูขุมขนเนี่ยเปิดขยายที่กว้างนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเวลาที่เราใช้โรลออนถูลงไปเนี่ยมันจะไป มันจะต้องไปล้างกับผิวค่อนข้างเยอะถูกไหมครับเพื่อให้โรลออนมันกลิ้งอ่ะมันก็จะไปดึงอ่า